เช็คสเปคคอมพิวเตอร์ใน Windows 10อย่างไรช่วงเวลาต่อจากนั้นไปนี้ไป1 4 1 4สพรภูมิใจเสนอเสพสื่อวันละนิดจิตแจ่มใสมีใี่จิตอุปนิสอุ้ย ครับสวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมพอดีมีเพื่อนสมาชิกเคยสอบถามมาว่าเอ๊ะปัจจุบัน Windows 10เนี่ยก็มีการอัปเกรดเป็นเวอร์ชันน2 1 H 1กันนะครับผมซึ่งเอ๊ะวิธีการตรวจสอบสเปคของคอมพิวเตอร์เนี่ยยังเหมือนเดิมหรือเปล่าก็มาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็ง่ายสุดเลยครับ Windows M <Start. S 1> มาที่ Desktop desktop DPC อะแล้วก็กดตัว T เนี่ยครับมาหา DPC DPC นะครับ แล้วก็เข้าสู่ property ของ This PC กันเลยครับคุณจะกดอัลเทนตค้างไว้แล้วกด enter อ่าหรือกด Application หรือ s i i ป F10 นี่ครับ อ่ากดปุ่มแอปพลิเคชันแล้วนะครับแล้วกดลูกศรขึ้นหา property เนี่ยนะครับอ่าแล้ว enter ไปปั๊บก็จะเข้าสู่ setting นะครับผมของ windows นะครับอีกทีนะครับอีกรูปแบบหนึ่งเมื่อกี้ผมกดปุ่มแอปพลิเคชันเลื่อนขึ้นหา property แล้ว enter ผม windows M มาที่ desktop แล้วกดตัวที่หา d e s k t o แล้วผมกดปุ่ม alternate ข้างไว้แล้ว enter เข้ามาตรงนี้แล้วครับผมตรงนี้นะครับ ถ้าเราแทบไปก็ใครใช้ Object กต์รีวิวเคอร์เไม่คล่องเหมือนไทยหมอคอมเนี่ยก็จะเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ยากนิดหนึ่งผมเองก็ต้องบอกว่าผมยอมรับผมไม่ค่อยคล่องผมก็จะใช้ส่วนเสริมที่ชื่อว่า Virtual Review นะครับผมในการที่จะดึงเอาตัวอักษรหรือข้อมูลที่อยู่บนหน้าจอตรงนี้ออกมาให้เราอ่านได้ง่ายๆเป็นเทคให้เราอ่านง่ายๆตัวเนี้ มีการแนะนำติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้ไปแล้วนะครับ Virtual Review ติดตั้งได้ที่ NVIDIA Community, Community Add-on นะครับวิธีการใช้งานเมื่อเปิดเข้ามาสู่หน้านี้แล้วก็กด NVIDIA Key บก Control ผมกด Insert Control ค้างไว้แล้วกดตัว W ดันยูเสียงตูด <Virtual S 1> มา <V B S 1> แล้ว Virtual Review เขาสกัดออกมาแล้วนะเราก็สามารถเลือกสอนลงในการดูซิว่ามีตัวอักษรอยู่ใน หน้าต่างนี้อะไรบ้างเนี่ยเนี่ยเซตติ้งสิสเทมิสมตรงนี้ต้องบอกว่าคุณต้องเลื่อนลงไปเยอะเลยกว่าจะเห็นรายละเอียดของสเปคคอมพิวเตอร์ของเรานะครับลูกศรผมลูกศรลงเยอะๆนะครับเนีโฮ ผมกดลูกศรลงเยอะเลยไม่งั้นม่งัอนเพื่อนรอนานแน่เลยลูกศรลงอื้อเลยครับใกล้แล้วใกล้แล้วถึงอเบาแล้วใกล้แล้วครับลูกศรลงครับลูกศรลงครับนี่นะครับจนเจอ v i v i s p s p i f i c a t i o n นะครับลูกศรลงต่อ c ของผม CPU อะไรเนาะลูกศรลงครับ ดีไว e เนมเดสก์ท็อป p โออันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะดีไว e n เนมก็เลยเป็น Desktop อปติ๊กติ๊กกติ๊กลูกศรลงครับโปรเซสเซอร์โปรเซสเ CPU นั่นเองแรมไรเซนห้าสองพันห้าร้อยดิเว G F F สองจ G อ่าของผมเป็นไรเซนห้าสอนห้าร้ U นะครับผมความเร็ว2 GHz เริ่มต้นนะลูกศรลงครับ อ่าอินสต a ลแรมเท่าไหร่แ0 gb วงเล็เปิดเจ็ดจุดห้าวงเล็อ่าแปดนะครับใช้ได้เจ็ดกิกกว่าอย่างที่บอกไปลูกศรลงครับหกสห้าศูนย์สาม i d อ๋ออันนี้ d i d ไว้ product i d product i d ศูนย์ศูนยสาม system system ิสี่ bit operating system อ้าหกสสี่ของผมเป็นอ่าหก bit นะครับระบบปฏิบัติการ windows ตัวนี้คุณก็รู้เรื่องลูกศรลงอ่านแบบนี้ได้เลย เพนแอนทัชก็คือปากกา no, Pen, Port, put, e ไม่มีไม่มีใช้งาน no นะครับ copy copy rename dpc อ i แล้วก็เลื่อนลงมาจะมี windows specification ด้วยลูกศรลงต่อครับ windows specification windows specification ตรวจสอบ windows ได้ด้วยนะครับผม Ed <ition. S 1> edition windows Home Windows Sin ก็กดลูกศรลงไปเรื่อยๆนะครับก็ของผมเป็น windows 10หรือ windows 10 home single language, language ก็คือภาษาเดียวนะของผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษไว้ เวอร์ช <Version. S 2> ันเวอร์ชันยี่สิบ h หอ่ายี h หก็ล่าสุดเมื่อเดือนประมาณเมษาพฤษภาสอ2พันที่ผ่านมา Star อินสตอล้ลอก็รู้วันด้วยเจ็ดสผมมีการลงวินโดว์ตัวนี้ใหม่เมื่อวันที่19เดือน7 2021ินะครับ หเก้าพันสี่ส่าุอันนี้เป็นบิลนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้จริงๆก็มีรายละเอียดอันนี้คือเป็นการตรวจสอบข้อมูลคอมพิวเตอร์สเปคเบื้องต้นที่เราสามารถตรวจสอบได้โดยแบบนี้นะครับแต่ว่า ออถ้าใช้โปรแกรมจอล่ะเดี๋ยวผม Escape Virtual Review นี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดที่ Setting นี้ปิดอ่าหม่ผมปิดโปรแกรม NVDA Insert Q ไปแล้วผมก็เรียก Windows M มากดตัว J Enter เรียกโปรแกรมจอ for windows อ่ะผมใช้202.1เหมือนกันนะครับซึ่งมีรีบันฟอร์มมาเลยอ่โอเค ครับผมก็ Windows M มาที่ Desktop เหมือนกันนะครับเมื่อเปิดโปรแกรมจอมาแล้วถ้าคุณใช้โปรแกรมจอเนี่ยไม่ต้องลงส่วนเสริมเพราะจอมีตัว Virtual Review อยู่ในตัวเองนะครับก็กดตัว T หา DPC p c พีซ c เร็วไปนิดนึงเนาะ s r v e r นะครับ DPC แล้วคราวนี้ก็เข้า Property เหมือนกันโดยการกด a u t e n t ค้างไว้แล้วกด Enter Enter s เข้าเหมือนกันครับเข้า Setting เหมือนกันอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ครับของโปรแกรมจอชาติเราก็จริงๆรู้จอก็ได้แต่ผมชอบอ่านแบบ Virtual Review มากกว่าก็ใช้จอคีย์นะครับ insert alternate หรือคุณใช้แคบล็อก alternate นะครับ insert alternate ค้างไว้แล้วกดตัว W o u b l e u นี่ครับเ i r t u a l review เหมือนกันนะครับผมซึ่งโปรแกรมจอมีอยู่ในตัวระบบแล้วก็ control home ปบจ,จริงๆไม่ต้องก็กดรู้สรลงเลย ลูกศรลงเหมือนกันเหมือนกันครับต้องลูกศรลงไปเยอะๆอา,อาข,อของจอไม่ต้องลงเยอะขออภยัยลูกศรลงมา <Set S 1> จนเจอคำว่า about เอาบาแล้วคราวนี้ก็กดลูกสอลงยูพี c ีดีมอเตอร์แ t o ด์โ d ฮิตด e ด t เฮ i ฟ i อ a นวินโด i ซิเคอ i ิตี้อิ i e s ว e อ i ัพเป็ i ซี่ฟิเคชักรุปดีวายเมร์เวนี่ยผมกดลูกสรลงไปเรื่อยๆอยู่นะครับ Processor p ์ o c e s s o r เซนห้าสอง0 0นร้อยวิตแรกอินสตอลลัมแปดนย์ศนดเจีบวงนเบลจิจูนเหมือนกันเหมือนกันด But ดีหก e ี่โปร p c b ดีสูงสิบเ s ็มหกสี่สิบเพนน d ัดโน n พนบอลพ s ดกอรเั 1. 1. 1> คืออ่านได้เหมือนกันเลยนะครับโปรแกรมจอก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้เผื่อเพื่อนๆใช้ทั้ง NVDA และจอกว่าถ้า NVDA คุณต้องลง Virtual Review เป็นส่วนเสริมนะกดว่าลงแล้วกด Insert Control W แต่ถ้าเป็นจอเนี่ยไม่ต้องลงนะครับกด Insert Alternate W ได้เลยใช้เสร็จแล้วกด Escape หรือคุณจะ Copy โดยการกด Control A Control C ก็ได้ค่ะ โอเคผมขอกลับไปที่ NVDA อีกไปที่อีกความสามารถหนึ่งเกิดกรณีบอกว่าเอ๊ะผมไม่มีส่วนเสริม virtual review ของ NVDA นะครับผมเอ๊ะตอนนี้ผมเรียก NVDA NVDA มาอย่างน้อเดี๋ยวนะครับอ้าว NVDA ไม่ยอมมานะเอาเรียกใหม่ครับ control alternate มาแล้วอาจจะไปเปิดซ้ำน p data ปิด DPC สองยี่สิบเจ็ดพอเจอ DPC แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับเข้าสู่ property ของ dvc ครับผมอ่าผมก็อัตโนมติค้างไว้แล้ว enter my ว <Set ting, S 1> ับเซติ้ง <Set. S 1> เปิด setting เหมือนเดิมนะครับคราวนี้ไม่มีส่วนเสริม virtual review นะครับผมก็จะแถบไปหนึ display, not it, box ่งสี่สี่ t ถบไปครับ c detail in windows c d c detail แถบไปครับ device specification copy button นี่ครับมีคำว่า device specification copy button ให้คุณ space bar ตรงนี้ครับ space. ก๊ปีแล้วคราวนี้ครับผมก็ Windows M มาที่ Desktop แล้วก็เปิด Notepad หรือ Wordpad Microsoft Word อ่ะผมเปิด Notepad นะครับผมก็ Windows R แล้วผมก็พิมพ์ Notepad นะครับ N O T E P A D N November O Oscar T Tango E Echo P Papa A Alpha D Delta Note แอนทีเทโน้ตเพดไอน์ที่ไอน์ไทเท e ร์นโน้ตพดไม่ใช่อันท t เท็นะครับอันนี้คือเสียงของอเขาเรียกว่าตาทิปนะคอนโทรลว่ control v, วางเลยครับคอนโทรลค้างไว้แล้ว V v e วกเตอร์เนี่ยแล้วคราวนี้ครับลองเลืออ่อนลูกศรคอนโทรลโฮมดีไวท์เดสก์ท็อปลูกศรลงโ r o เ e s s o r 52500วิทรกเนี่ยกลูกศรลงต่อเหมือนกันเลย โปรดักไอดีดักไอดีเต็มายบนี่ยอ่านได้หมดเลยเพนแนง่ายๆคือ p เพนแอนทั h คือเขาเอาข้อมูลเมื่อกี้ก๊อปปี้มาให้เราสามารถก๊อปแล้วก็เอาไปใช้งานว่าสเปคเครื่องเราเป็นยังไงได้ด้วยแล้ว Windows ทำได้ไหมอัลเทเนตแทบกลับไปที่ setting ที่เดิมตรงนี้นะครับเมื่อกี้เรายังไม่ได้ปิดนะ คือเข้า property ของ t h i d pc นั่นแหละครับแทบมาจนเจอ copy button for อ device specification device specification ที่เราก็ปีไปแท็บต่อครับ rename t h i d pc rename d pc แท็บต่อครับ windows specification copying button windows specification c o p y button ตัวนี้นะครับ windows specification copying button ให้คุณ space bar ไปหนึ่งครั้ง space คุณแล้วปิดหน้าต่างนี้ไปเลยก็ได้พอลอะ scan k e y o a d e d ตรงนี้ตรงนี้ผม ผมไม่เอาตรงนี้ละผมขออนุญาตคอนโทรล A ก่อนนะเลือกข้อความทั้งหมดที่อยู่ในโน้ตแพดแล้วลบทิ้งลบทิ้งแบ็กแบ็กสเปซแล้วคอนโทนวีวางใหม่แล้วคราวนี้แบ็กโอ้โหเนี่อครอุ๊ยเดี๋ยวต้องรีบไปเปิดบริการหมอคอมละอ่าเพื่อนๆครับแบ็ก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 ทำไมไม่มาล่ะวางก่อนวางก่อนแบ็กแบ็กแบ็กไม่มาครับถ้าไม่มาเดี๋ยวทำใหม่ครับเพื่อนๆครับเดสก์ท็อปดิสกีพีน่สิบเจ็ดเดทีว Windows อ็มมา ที่ dpc อัเทนเอนเตอร์ไปแล้วก็แท <Set, Inf. S 1> ็บไปหา windows specification copy button แท็บไปแท <Windows S 1> ็บไปว่ specification rename dpc แท็บไป <button. S 1> windows, นี่ space bar หรือ enter ไปผม enter ลองดู อ่าเอนเตอร์ได้ไหมลองอัตเณิตทำกลับมาที่โน้ตแท็บอันทิ่แล้วคอนโทรลวีว่างเนี่ยครับมาแล้ว edition windows 10 home single language นี่ครับ edition เป็น windows 10 home single language version ยี่สิบเอ็ดชหนึ่ง v สอนลูกศรลงมา install 7 e 9 2ข้อมูลเดียวกันแหละครับเพื่อนๆสามารถที่จะอ่านแบบนี้ได้อ่ะโอเคอัต์ณิต fc ดับดูแทบไปที่โนไม่เซฟครับไม่บันทึกเนอะกลับมาที่ setting ตรงนี้แหละครับก็เป็นทิปเทคนิค ไม่ว่าคุณจะใช้โปรแกรมจอหรือคุณจะใช้โปรแกรม NVDA คุณก็สามารถที่จะมาเช็คสเปคคอมพิว mm hmm. เตอร์เบื้องต้นได้นะครับผมพอดีมีเพื่อนสมาชิกถามมาว่าเออถ้าเราจะเช็คใน This PC เนี่ยเช็คสเปคเบื้องต้น CPU แ a ม Windows เนี่ยเช็คเบื้องต้นอย่างไรแถมเสริมไปด้วยว่าเป็น Windows กี่บิตรวมถึงติดตั้ง Windows ลงในเครื่องเนี้ ตั้งแต่เมื่อไรนะครับรวมถึงชื่อเดสก์ท็อปเอ่ยอะไรเอ่ยเสริมไปให้หมดเลยนะครับกับบริการหมอคอม1414พลัดวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามนะครับผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วมีข้อสงสัยอยากให้ทําสื่ออะไรลองบอกมานะครับถ้าทําได้จะรีบทาเลยกับผมสิโชควอรี ry, นันบริการหมอคอม1414พลัดวันนี้ลาไปก่อน,นครับเออเสียงเริ่มหายสวัสดีครับผมหมอคอม